เพียงแค่ อ่า การปรากฏของสภาวะธรรมทั้งปวงเนี่ยมันก็เลยสามารถปรากฏได้ผ่านเพียงแค่สิ่งสิ่งเดียวหรือสภาพธรรมเพียงอันเดียวเท่านั้น อันนี้เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้พูดไว้กับพระอานนท์นะคะท่านบอกว่านี้แลคือหลักแห่งการแทรกประสานอยู่ในกันและกันและดำรงอยู่ในกันและกันอันนี้มาจากหนังสือคือเมฆสีขาวทั้งเก้าเก่าแก่เนาะ อันนี้เราจะเข้าใจได้ยังไงนะคะเดี๋ยวจะขยายอีกทีนึงเนาะขยายได้จากภาพนี้ค่ะ มันน่ารักมากก็คือท่านบอกว่าถ้าเธอเป็นกวี เธอจะแลเห็นก้อนเมฆ ลอยอยู่ในดอกไม้เนี่ยก้อนเมฆอันเนี้ยที่เราเห็นอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่าเราเข้าใจหลักของ interbeing หรือความเป็นดั่งกันและกันที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ย พอเรามองภาพดอกไม้ภาพนี้ค่ะเราจะสามารถเห็นก้อนเมฆอยู่ในนั้นได้เนาะอ่าพี่เบนพอพูดแบบนี้พี่เบนสงสัยไหมคะ พี่หรือพี่เบนสามารถเห็นก้อนเมฆอยู่ในดอกไม้ในภาพนี้ได้ไหมคะ
มองไม่เห็นแล้วค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> ยากเนาะจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าต้องใช้สายตาค่ะในการที่จะมองอย่างลึกซึ้งหลวงปู่บอกว่าให้
ค่ะ
look deeply นะมองอย่างลึกซึ้งเราจะเห็นเพราะว่ากว่าจะเป็นดอกไม้ได้เนี่ยมันก็จะต้องการฝนใช่ไหมคะทีนี้ฝนมาจากไหนฝนก็มาจากเมฆนี่แหละที่พอเวลามันอิ่มตัวเนาะไอน้ำรวมตัวกันมากๆก็ตกลงมาเป็นสายฝนสายฝนตกลงมาให้ความชุ่มฉ่ำแก่พื้นดินเนี่ยดอกไม้ก็เบ่งบานเพราะฉะนั้นพอมันเห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าอ๋อจริงๆแล้วในดอกไม้ก็มีก้อนเมฆหรือเราอาจจะสามารถเห็นพระอาทิตย์แสงแดดอย่างเงี้ยค่ะอยู่ในดอกไม้ได้ด้วยซ้ำไปเพราะว่าถ้าไม่มีแสงแดดเนาะก็ไม่มีดอกไม้ดอกไม้ก็บานไม่ได้ หรือการที่ไม่มีดินอย่างเงี้ยค่ะแร่ธาตุหรือแม้กระทั่งไส้เดือนเนาะที่คอย คอยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะไชดินนะคะให้ดินมันมีมันมีออกซิเจนเนาะมันก็ไม่สามารถที่จะให้ดอกไม้ที่เบ่งบานได้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นอะไรที่พอเวลาเรามองดอกไม้อะเราสามารถเห็นอย่างที่บอกอะค่ะดอกไม้เหมือนเป็นการแสดงถึงสภาวะธรรมเนาะอันนึงแต่จริงๆแล้วเราสามารถเห็นสภาวะธรรมที่มันเรียกได้ว่าทั้งจักรวาลน่ะปรากฏอยู่ในดอกไม้ดอกเดียวได้เลยอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนอย่างภาพเนี้ย พอเวลาเราเห็นชาเนาะหลวงปู่ก็บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราดื่มชาเนี่ย เราสามารถเห็นก้อนเมฆในชาได้ด้วยอันนี้ก็คือหลักของความเป็นดั่งกันและกันเช่นกัน มันก็จะมีคำของหลวงปู่เนาะที่ท่านใช้ว่า drink your cloud ทุกครั้งที่เราดื่มชาเนี่ย มันหมายถึงการที่เราจะเห็นได้ว่าน้ำที่มันมาจาก ในถ้วยชาของเราเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือฝนเนาะที่ตกลงมาอยู่ในลำธารใช่ไหมคะหรืออาจจะมาตั้งแต่จากบนภูเขาไล่มาเรื่อยๆแล้วเราก็ดื่มน้ำจากธรรมชาติเนี่ยมา มาต้มเป็นชาเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือมาจากก้อนเมฆเช่นกันอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เรามองไปในถ้วยชาเราก็สามารถที่จะเห็นก้อนเมฆอยู่ในนั้นได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถเห็นอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยมันคือคำว่า interbeing อ่าอันเนี้ยเรา เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มเริ่มเข้าใจมากยิ่งขึ้นเนาะมันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเรามองในแง่ของบุคคลอย่างเงี้ยเวลาบีมองไปที่พี่เบนอย่างเงี้ยด้วยความที่เราคุยกันเยอะอ่าเรามีการประสานสัมพันธ์กันเพราะฉะนั้นพี่เบนก็อยู่ในตัวบีเหมือนกันบีก็อยู่ในพี่เบน
โอ้
you are in me I am in you หลวงปู่ใช้คำนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นคำที่น่ารักมากนะเดี๋ยวคำบีขอสต็อปอืมเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ โอ้ รู้สึกแบบลึกซึ้งมากเลยเนาะก็คืออย่างที่ว่าคือเห็นก้อนเมฆเห็นสายน้ำเห็นต้องพูดว่าทั้งนั้นเห็นภูเขาเห็นป่าเห็นทุกอย่างอยู่ในในดอกไม้
ใช่หนึ่งดอกเหมือนเหมือนคำว่ากุหลาบที่บอกว่าไม่ใช่กุหลาบเนี่ยที่อยู่ในวัชรสูตรนะคะจริงๆแล้วกุหลาบเนี่ยมันมันมีอะไรหลายอย่างมากที่อยู่ในนั้นกุหลาบก็เลยไม่ใช่กุหลาบ
อืม อืม อืม
ท่านก็บอกว่าจริงๆกุหลาบเนี่ยมันมีทั้งความเป็นเมล็ดพันธุ์เนาะของกุหลาบมีแม้กระทั่งผู้ปลูกกุหลาบ
อืม
อยู่ในตัวกุหลาบด้วยอย่างเงี้ย
อืม อืม
อ่าหรือเราสามารถที่จะเห็นได้ทั้งบางทีก็ชีวิตหรือครอบครัวของคนที่ปลูกกุหลาบนะเลือดเนื้อของเขามันก็อยู่ในกุหลาบนั้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันมันมหัศจรรย์มากเนอะแล้วก็ธรรมชาติทั้งหมดน่ะมันก็คือมารวมตัวกันเพื่อที่จะเหมือนเป็นเหตุปัจจัยนะให้กุหลาบดอกนึงได้เบ่งบานอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมแล้วอย่างนี้คือในเรื่องของการที่แบบเราได้เห็นหรือว่าได้สัมผัสความลึกซึ้งของการเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันเนี่ยค่ะบีมองว่าเอ่อสิ่งเนี้ยค่ะมันมันมันช่วยให้เกิดอะไรยังไงขึ้นหรือว่ามันส่งผลยังไงหรือมันทำให้เราสามารถเอามาใช้อะไรยังไงได้บ้างอะคะ
มันมันน่าสนใจนะคะเพราะไอ้เรื่องตรงนี้เนี่ยอย่างเวลาที่เราจะมามองในส่วนของทีมเวิร์กเนาะเราจะเห็นได้ว่าปกติแล้วอะเวลาที่เรามองไปในคนแต่ละคนเนี่ยเหมือนถ้ามีพนักงานรวมกันเป็นทีมเดียวกันห้าคนเนี่ยเราก็จะเห็นว่าห้าคนก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะแยกออกจากกันแต่คำว่าทีมมันคือการรวมเป็นหนึ่งใช่ไหมคะ แต่เวลาที่เรามองเห็นถึงคำว่าความเป็นดั่งกันและกันเนี่ยมันยิ่งกว่าหนึ่งนะเพราะมันสอดประสาน อ่าความความสอดประสานเนี่ยก็คือแม้แต่กระทั่งคนที่หนึ่งจริงๆแล้วก็มีคนที่สอง สาม สี่ ห้าอยู่ในนั้นด้วย เพราะว่าทุกครั้งที่เขาคุยกันแลกเปลี่ยนกันเนี่ยความเป็นเราอ่ะมันก็จะเข้าไปสอดประสานอยู่ในเพื่อนๆเนาะจะเห็นได้ว่าถ้าทีมทีมหนึ่งคิดเหมือนกัน หรือว่าเวลาที่ใครสักคนรู้สึกเศร้าในทีมมีความทุกข์ ก็แน่นอนมันอาจจะส่งผลกระทบต่อการทำงานนะอีกสี่คนที่เหลือก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นความเศร้าของเขาด้วยเขาจะทำยังไงเนาะให้เพื่อนคนนี้มีความสุขขึ้นมา อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นความทุกข์ของคนคนนึงก็จะกลายเป็นความทุกข์ของอีกสี่คนด้วยเนี่ยคือความเป็นทีมหรือว่าถ้ามันสำเร็จมันสำเร็จไปด้วยกันมันไม่ใช่ว่าใครคนนึงทำให้งานสำเร็จแต่มันคือห้าคนทำให้สำเร็จ
อืม อืม
เวลาที่เรามองแบบนี้ได้มันคือความเป็นดั่งกันและกัน ถ้าสุขมันก็สุขไปด้วยกันเนาะมันจะไม่ใช่เพียงแค่สุขของคนคนเดียว หรือเราจะเห็นได้ว่าสุขของคนคนนึงหรือทุกข์ของคนคนนึงมันก็จะส่งต่อไปยังอีกสี่คนที่เหลือด้วย
อืม
การเห็นแบบนี้ค่ะเนี่ยคือความเป็นดั่งกันและกัน
อืม
อ่า
อืม โอ้แค่ฟังนี้ก็รับรู้ถึงแบบเหมือนความเป็นผสานเป็นหนึ่งเดียวกันเลยเนาะมันต้องมีเรื่องของการเชื่อมของความรู้สึกเลยเนาะว่า
ค่ะใช่ค่ะ
เวลาที่คนคนหนึ่งในทีมสมาชิกคนหนึ่งในทีมเกิดความเศร้าก็จะมีปัญหาส่วนตัวบางเรื่องอาจจะเกิดการสูญเสียเนาะ สมาชิกที่เหลือสามารถรับรู้ความรู้สึกเขาได้
อืม
และเงี้ยถามว่าเราจะในพูดถึงเรื่องของอย่างที่บอกในชีวิตประจำวันอะทำอย่างไรหรือเราควรจะต้องฝึกอย่างไรเพื่อให้เราสามารถเข้าถึง
อืมใช่
ความรู้สึกแบบเนี้ยค่ะหรือว่าสามารถทำให้คนที่อยู่ด้วยกันนะคะอ่ามีความรู้สึกเนี้ยค่ะที่เชื่อมกันถึงกันได้
อืม อ่า
อืม
เราอันนี้ก็จริงๆมันมันเริ่มต้นง่ายๆว่าเราต้องตระหนักก่อนว่าทุกทุกการสัมพันธ์กันนะอย่างยกตัวอย่างบีคุยกับพี่เบนอย่างเงี้ยค่ะพี่เบนจะสังเกตได้ว่าสิ่งที่บีพูดเนาะก็ส่งผลต่อความรู้สึกของพี่เบนใช่ไหมคะแล้วพอมันส่งผลต่อความรู้สึกของพี่เบนปฏิกิริยาที่เวลาพี่เบนฟังบีอย่างเงี้ยมันก็สะท้อนมาให้บีอะรู้สึกเฮ้ยอยากจะพูดต่อเล่าต่อ หรือถ้าเกิดว่าพี่เบนฟังแล้วรู้สึกแบบเฉยๆอ่าหรือว่าคนฟังไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรมากผู้ผู้พูดก็อาจจะรู้สึกเหมือนเอ๊ะไม่มั่นใจอย่างเงี้ยมันก็ส่งผลต่อกันและกันเนาะระหว่างผู้พูดกับผู้ฟัง
อืม
แค่เราปฏิสัมพันธ์กันแค่เนี้ยมันยังเกิดผลต่อกันและกันเลยเพราะฉะนั้นยิ่งการทำงานร่วมกันเป็นทีมเนี่ยส่งผลกันอย่างมหาศาล
อืม อืม อืม
แค่การ react อะค่ะของคนคนหนึ่งเนี่ยในทีมอะก็ส่งผลและต่อภาพรวมของทีมแล้วหรือความรู้สึกโดยรวมของทีมอย่างเงี้ย เหมือนคนคนนึงพอมันมีพลังขึ้นมาแล้วมันแบบเฮ้ยเราต้องไปด้วยกันโอเคเรามาร่วมมือกันอย่างเงี้ยคนที่เหลือก็จะรู้สึกเออดีว่ะแต่ถ้าคนคนนึงเริ่มท้อเริ่มรู้สึกมันไม่น่าจะทำได้นะงานเนี้ย มันก็จะส่งผลต่อความรู้สึกของคนที่เหลือเนาะมันเริ่มสั่นคลอนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เนี่ยอันเนี้ยแหละค่ะคือการส่งต่อถึงความรู้สึกให้แก่กันและกันเนาะอืม
พี่พี่รับรู้ได้นะอย่างที่ว่าถ้าบอกไอ้เรื่องแต่ไอ้ที่ว่าท้อเนี่ยรับรู้ได้แต่ว่าบางทีในมุมที่บอกเอ้ยแบบคนคนหนึงมีพลังแต่บอกให้มาตัวนี้ด้วยกันเนี่ยแต่บางทีมันเหมือนมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ทนในคืออย่างสมมติโอเคหัวหน้าทีมเนาะเออมีพลังในการที่อยากจะเออนำพาเออไปสู่เป้าหมายหรือแก้ก้าวข้ามอะไรบางเรื่องเนาะโอเคมีภารกิจมี
อืม อืม
mission นี้เนาะอ่าที่เราต้องทำเนาะ สุดท้ายลูกทีมอะค่ะเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาเขาตามไปได้ด้วยหรือเขาไม่ได้มีพลังตรงนั้นอะ
อ๋อ
อะไรที่มันเป็น เป็นองค์ประกอบเป็นปัจจัยที่ที่ที่มองว่าจะให้ทุกคนอ่ะเกิดความรู้สึกเชื่อมแล้วก็คือร่วมกันไปได้อืม
เอออันนี้ก็น่าสนใจนะคือบางทีพลังมันส่งไปไม่ถึงใช่ไหมคะพี่เบนกำลังจะบอกอย่างนั้นเนาะ
อ่า อ่าอืม
มันก็อาจจะมีรายละเอียดในในแง่ของการที่เราเหมือนมองเห็นว่าเอ่ออย่างผลงานที่ผ่านมาหรือการทำงานอย่างเงี้ยค่ะบางทีถ้าเราพูดเป็นคำว่าพลังเนี่ยมันมันมองไม่เห็นเนาะแต่ถ้าหากว่าเรามองในแง่ของตัวผลงานอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะพูดแชร์กันได้ว่าผลงานที่เราทำกันมาเนี่ยมันมีส่วนไหนที่ใครมีองค์ประกอบร่วมกับสิ่งนั้นบ้าง มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่งานมันจะเกิดขึ้นได้โดยคนคนเดียวเนาะเมื่อมันต้องทำเป็นทีมอะค่ะ เราก็จะเห็นได้ว่างานชิ้นหนึ่งเนี่ยมันมีองค์ประกอบจากหลากหลายเหตุปัจจัย การที่ทีมทีมหนึ่งได้มีโอกาสแชร์เหตุปัจจัยร่วมกันนะคะบีว่าอันนี้คือพลังร่วม
อืม
ยกตัวอย่างเช่นเขาจะไม่ได้รู้สึกแล้วว่างานนี้เป็นของใครคนหนึ่ง
อืม
สมมุติว่าอย่างยกตัวอย่างทีมบัญชีอย่างเงี้ยมันมันก็อาจจะมีรายละเอียดเนาะในในหลากหลายที่มันจะต้องมาทำร่วมกัน
อืม
อ่าแม้แม้กระทั่งแผนกเนี่ยมันอาจจะแผนกเดียวนะคะแต่ว่าในแผนกหนึ่งมันก็มีหลายหน้าที่หลายตำแหน่งและแต่ละคนเขาก็ทำเหมือนเป็นจิ๊กซอว์มาต่อร่วมกันนะคะ
อืม
การที่เราสามารถทำให้คนในทีมเห็นได้ว่าทุกคนคือหนึ่งจิ๊กซอว์เนาะที่มันขาดไปไม่ได้อะของภาพภาพหนึ่งอะ มีจิ๊กซอว์ขาดไปแค่จิ๊กซอว์เดียวเนี่ยรูโบเนี่ยมันก็ไม่ครบสมบูรณ์ภาพแล้วอย่างเงี้ยเพราะนั้นทุกคนมีส่วนสำคัญ
อืม
การการที่จะขยายลงไปให้ลึกถึงตรงนี้ได้อะค่ะบีว่าอันนั้นแหละคือพลังร่วม ที่มันไม่ใช่เพียงแค่แบบอืมอืมอะไรอย่างเงี้ยคือเห็นได้เลยว่า มันในทุกๆรายละเอียดเนาะมันมันมีความร่วมกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ก็ได้ยินเนาะอย่างที่บอกมันมีเรื่องอะไรเหตุปัจจัยซึ่งพี่ก็ตอนนี้คือที่ที่ได้ฟังมาถ้าถ้าจะให้สรุปแล้วเหมือนระหว่างที่ฟังไปเนาะมันก็ได้มาเชื่อมโยงกับเรื่องของตัวทักษะเรื่องของการโค้ชซึ่งซึ่งซึ่งพี่มองว่าไอ้ตรงที่บีบอกว่าเออเวลาที่พี่ฟังเนาะเออพี่ก็รับรู้ได้หรือสัมผัสได้อะไรพวกเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าไอ้การที่เราสัมผัสตรงนี้ได้เนี่ยมันมัน
อันนี้พอมี
มันเหมือนกับวันนี้ที่ฟังบีเนาะมันไม่ได้ฟังทางหูเนาะ
อืม
มันไม่ได้ฟังด้วยหูนะคนทั่วๆไปอาจจะงงนะเออแล้วไม่ใช่หูฟังแล้วได้ได้ยินได้ยังไงเนาะแต่พี่รู้สึกว่าตรงเนี้ยค่ะที่เราพูดกันในเรื่องของภาษาการโค้ชนะว่าบางครั้งก็คือเรื่องหรือหรือในเรื่องของเอ่อแวดวงนักฟังนักให้การปรึกษาผู้ผู้บำบัดทั้งหลายเนาะ
อืม <chuckles>
counseling เอ่อทั้งหลายเนี่ยค่ะหรือ
อืม
therapy ทั้งหลายเนาะเขาจะมองว่าเขาใช้คำว่าฟังด้วยใจอ่ะ พี่รู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่บรรยากาศของการพูดคุยกันนะคะมันเป็นการสื่อสารจาก
อ่า
ใจถึงใจ อ่า
โอ้ใช่เลย
อ่าอันเนี้ยค่ะมันที่จะทำให้เอ่อความรู้สึกของคนที่เอ่อจะ สิ่งเนี้ยเกิดขึ้น อ่า
อืม
ค่ะ
จริงค่ะเหมือนเหมือนอย่างถ้าถ้าจะแชร์เพิ่มอีกนิดเนาะบีเคยประทับใจเรื่องนี้ด้วยนะคะก็คือมันจะมีเพลงหนึ่งของหมู่บ้านพลัมที่เขาสอนเด็กๆชื่อเพลงว่า Many Hands ที่แปลว่ามือหลายๆมือ อ่ะเขาก็จะชวนเด็กๆเนาะพิจารณาถึงชามข้าวของเด็กๆอะค่ะว่าอ่ะเวลาก่อนเด็กๆจะกินข้าวเนี่ยในชามหนึ่งชามเนี้ยเห็นมือหลายๆมืออยู่ในนั้นไหมจริงๆแล้วกว่ามันจะได้ชามหนึ่งชามมาเนี่ยโอ้มันมันมีมือของใครบ้างเนาะกว่าจะทำให้เราได้กินข้าวเขาก็จะให้เห็นถึงมือของชาวนาอย่างเงี้ยมือของชาวสวนชาวไร่มือของคนขับรถบรรทุกที่ขนส่งผักอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะแล้วก็มือของแม้กระทั่งแม่ครัวหรือแม่ของเราเองถ้าเกิดสมมุติว่าชามข้าวนั้นแม่เราเป็นผู้ปรุงอาหารอย่างเงี้ยเพราะนั้นโอ้โหมันผ่านมือหลายมือมากนะมันอาจจะผ่านแม้กระทั่งมือของแรงงานอย่างเงี้ยข้ามชาติที่มาปลูกข้าวมาทำงานให้กับเราอย่างเงี้ยแล้วเขาต้องจากบ้านเกิดมาอันนี้ เวลาที่เราสอนเด็กๆแบบเนี้ยค่ะมันเริ่มสัมพันธ์ถึงหัวใจแล้วเนาะมันเข้าไปถึงใจละมันไม่ใช่เพียงแค่ข้าวที่เราจะกินเพื่อให้เราอิ่มหนึ่งมื้อแล้วเกิดพลังไปทำงานไม่ใช่ละการทำงานก็เหมือนอย่างนั้นนะคะเวลาที่เราสามารถที่จะเข้าไปถึงตรงเนี้ย ว่าจริงๆแล้วในงานหนึ่งชิ้นที่เราทำร่วมกันเนี่ยมันมีรายละเอียดอะไรใส่ลงไปในนั้นบ้างเนาะ ถึงคำว่า many hands เนี่ย
อืม
แน่นอนทุกคนก็จะเริ่มรู้สึกแล้วเฮ้ยเราเราเป็นหนึ่งเดียวกันจริงๆอย่างเงี้ยมันจะไม่ใช่เพียงแค่คำพูดลอยๆอะค่ะอืม
อืม ที่
บิวรู้สึกว่าอย่างนั้นนะมันได้มันได้อารมณ์
ที่เห็นมันเป็น ความรู้สึกของการที่แบบมันคือผลลัพธ์ที่ที่ว่าถ้าสมมติว่ามันเกิดการเชื่อมโยงกันได้มันเป็นหนึ่งเดียวกันได้แล้วเนี่ยค่ะเราจะเห็นผลลัพธ์นี้แหละว่าสุดท้ายมันเหมือนกับ
อืม
คือคือทีมที่จะอยากจะพูดว่าทีมที่มีความเป็นทีมอะเนาะก็คือแปลว่า ต้องต้องมีความรู้สึกร่วมกันต้องเชื่อมกันได้ ค่ะ ประมาณนี้
อืมใช่
สักครู่นะคะ
หรือว่า อ่าค่ะ
อ่าเดี๋ยวบีลองลองเล่าเพิ่มเติมไปก่อนก็ได้ค่ะ
เนาะหรือ อ่าได้ค่ะก็คือบีก็รู้สึกว่าบีชอบคำของพี่พี่เบนนะเนาะที่เวลาใช้คำว่าเอ้ยเรื่องที่เราคุยกันอยู่เนี่ยมันใช้หัวใจอย่างเงี้ยค่ะ บีจะมองว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราใช้หัวใจเชื่อมต่อกันเนี่ยมันจะมันจะทำให้เราสามารถพูดอะไรที่มันอยู่ลึกๆของเราได้เนาะออกมาแล้วก็สามารถที่จะทำให้เราเห็นในสิ่งที่มันลึกซึ้งอะค่ะมากไปกว่าเพียงแค่ปกติแล้วที่เราเราคุยกันถึงถึงเรื่องงานอย่างเดียวหรืออะไรเงี้ยบีว่าพอมันใส่หัวใจลงไปในนั้นเนาะหรือมันมีความเชื่อมโยงกันในส่วนของความรู้สึกที่มันลึกซึ้งขึ้นได้เนี่ยบีว่าอันเนี้ยมันเป็นการที่เราจะสร้างตัว team building นะคะที่มันแข็งแกร่งได้ด้วย เพราะว่าถ้ามันเชื่อม
อะไรที่ อยากให้บีลอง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 ย้อนนิดนึงค่ะว่าก่อนที่จะมาถึงสภาวะของการที่เราเชื่อมกันได้หมดอะค่ะเส้นทางของการที่จะสิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ค่ะบีมองว่ามันมีองค์ประกอบอะไรยังไงบ้างอะคะที่จะให้ทุกคนเกิดการเชื่อมตรงนี้ได้อะค่ะอืม
อืม อืมจริงๆก็อันดับแรกเลยก็น่าจะเป็นคำที่ตะกี้พี่พี่เบนบอกนะเรื่องของการใช้หัวใจอย่างเงี้ย วีว่าความรู้สึกเนี่ยแหละมันมันเป็นตัวที่เชื่อมคนเข้าด้วยกันนะนะคะเพราะว่าอย่างยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เราดูหนังหรือซีรีส์หรืออะไรก็ตามเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าถ้า ถ้าหากว่าคนคนหนึ่งในทีมมีความทุกข์เนาะแล้วคนที่เหลือก็ ออกมันปิดเสียงอยู่ค่ะพี่เบนอ่าเสียง เสียงปิดอยู่นะคะอ่าโอเค อ่างั้นก็คือถ้าถ้าหากว่าเล่าต่อแล้วกันเนาะก็คือตัวความรู้สึกอะค่ะถ้าเกิดสมมุติว่าเรา เราสามารถเชื่อมกันได้เนาะเราจะเห็นได้ว่าอ่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ความทุกข์มันถูกเชื่อมเชื่อมต่อกันเนี่ยค่ะ มันก็จะรู้สึกเหมือนกับเราเราเป็นหนึ่งเดียวกันเนาะได้ค่อนค่อนข้างที่จะง่ายมากนะคะแล้วก็พอเวลามันเชื่อมทุกข์เข้าด้วยกันแล้วเนี่ยมันมันจะรู้สึกมีความเป็นทีมเดียวกัน อันบางทีเนี่ยมันมันเป็นทีมเดียวกันมากกว่าความสุขด้วยนะคะเขาว่ากันว่า มนุษย์เราเนี่ยมันเชื่อมกันได้ดีมากเลยเมื่อเราเข้าใจทุกข์ของกันและกันหรือเรารู้สึกได้ว่าอีกคนนึงเนี่ยสัมผัสกับความทุกข์ของเราได้อย่างเงี้ยค่ะเราเราจะมีโอกาสที่จะให้ใจอ่ะกับคนคนนั้นได้มากกว่าเนาะแค่ร่วมสุขอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยบีว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่เป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะคะ ส่วนใหญ่เนาะคนก็อาจจะร่วมกันในแง่ของความสำเร็จอย่างเดียวแต่อาจจะลืมลืมไปว่าเอ๊ะกว่ามันจะไปถึงความสำเร็จหรือบางครั้งการทำงานอย่างเงี้ยจริงๆแล้ว เราไม่ได้แค่ทำงานกันห้าคนนะแต่บ่อยครั้งที่เราเรา เขาเรียกว่า ความรู้สึกที่เรามีต่อความสัมพันธ์ของครอบครัวเรา เอ่อคนรักของเราหรือว่าพ่อแม่อย่างเงี้ยมันก็มีผลนะกับการทำงานอย่างเงี้ย สมมุติถ้าใครคนนึงทุกข์จากครอบครัวก็ไม่สามารถทำงานได้ดีได้เนาะ หรือว่าถ้าเขามีความทุกข์อะไรอื่นๆในชีวิตอย่างเงี้ยค่ะบางทีมันก็กระทบกับการทำงานเหมือนกัน เพราะนั้นถ้าหากว่าเรามีความเป็นทีมแล้วเราเราลึกซึ้งต่อกันมากมากไปกว่าแค่เนื้องานอย่างเดียวเนี่ยบีว่าอันเนี้ยมันเป็นตัวเชื่อมได้ สำหรับบีนะคะบีบีรู้สึกอย่างนั้น แล้วมุมมุมแบบนี้ค่ะคือมุมที่มันมันมันเขาเรียกว่า มันคือมิติของการภาวนาเนาะมันจะใช้หัวใจ มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะมากมากกว่าแค่แค่เรา เราทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย อืม อ่าอันนี้ ยังเสียงยังปิดอยู่นะคะพี่เบน
ค่ะรู้สึกว่าตอนนี้ก็คือน่าจะเอ่อไลฟ์เราอาจจะเอ่อไม่ได้ไม่ได้ออกตอนสดอยู่นะแต่ว่าเรามี record ไว้อะค่ะเดี๋ยวอาจเราจะอาจจะหลังจากจบรายการนี้เราจะค่อยโพสต์ให้อีกทีหนึ่งนะคะน่าจะเป็นตอนที่พี่วันนี้ไปตั้งค่าอะไรบางอย่างแล้วมันก็เลยไม่ได้ออกไลฟ์โดยตรงค่ะอ่าฮะ
อ๋อค่ะ อืม อ๋อ อ๋อมันก็จะหลุดใช่ไหมคะอ่า
มันก็จะหลุดอ่าได้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราก็ค่อยเป็นการเนาะเป็นการโพสต์ภายหลังใช่ไหมคะอ่า
ค่ะอือฮึได้ค่ะจ้ะ
ได้ค่ะอืมอืมอืมเนาะงั้นพี่เบนมีอะไรที่อยากจะสรุปหรืออะไรอย่างนี้มั่งไหมคะในในแง่มุมการโค้ชด้วยเนาะเรา
ก็
อืม
สำหรับพี่พี่ก็อย่างที่บอกอะค่ะก็คือมองว่าเรื่องของตัวนี้พี่พี่พอฟังหลังจากจากที่ฟังบีไปเนาะส่วนของพี่อะพี่ก็ได้รู้สึกว่าเรื่องของเส้นทางของการที่จะไปถึงความเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยมันต้องมาจากเริ่มจากการที่เราอาจจะเปิดใจรับฟังค่ะแล้วก็คือ
อืม
เอ่อมองเห็นเรื่องของยอมรับความแตกต่างเห็นความเชื่อมโยงเห็นอย่างที่ว่าค่ะเห็นเห็นเขาในเราเห็นเราในเขาเนาะ อะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วสุดท้ายก็คือพอพอเราได้เห็นตรงนี้ค่ะ สิ่งหนึ่งที่พอฟังจากบีก็คือถ้าเราได้เห็น ว่าเราคือคนคือพี่พี่ได้มีโอกาสวันนี้ก็เลยพอพอพอทราบว่าจะพูดเรื่องนี้เนาะก็เลยได้ไปอ่านของเกี่ยวกับเรื่องของที่ท่านติชนะท่านได้เขียนเนาะ เหมือนกับท่านก็บอกไว้ว่าเวลาที่เราอยู่ในองค์กรหรือเราอยู่กับแม่เนาะอยู่กับพ่อแม่ในคนในบ้านเนี่ยค่ะ
อืม
แม่ก็คือส่วนหนึ่งของเราเราเองก็คือเป็นส่วนหนึ่งของบรรพบุรุษเราที่แบบ เอ่อไม่ว่าอะไรยังไงในในท่านไม่ได้หายไปไหนอะสมมุติว่าวันนี้ท่านจะไม่อยู่กับเราแล้วแต่ท่านก็คือยังอยู่ในตัวเราอะอ่า
อืม อ่า
พี่เลยรับรู้แล้วว่าเหมือนกันค่ะว่ากับการทำงานในองค์กรก็คือถ้าเราเห็นความเชื่อมโยงว่า ทุกๆคนหรือทุกๆสรรพสิ่งอะค่ะมันคือคือเรื่องเดียวกันเนาะคืออะไรที่มันมีความเชื่อมโยงซึ่งกันและกันนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยเอ่อตรงเนี้ยค่ะมันก็จะทำให้เราเอ่อคือเกิดความความรักความเมตตาเนาะ พี่รู้สึกว่ามันมันจะเกิดความเมตตาความปรารถนาดีต่อกันแล้วมันจะเป็นความจริงใจแล้วก็ณตรงเนี้ยค่ะมันทำให้เราเราเราจะเราจะรู้สึกว่าเราจะสามารถจะรักทุกคนได้โดยที่ไม่มีเงื่อนไขเนาะอ่า
อืม อืมอืม อื ม
แล้วก็คือมันก็เลยอาจจะโยงมากับเรื่องของที่ว่าคือเหมือนเรื่องของการที่เราจะพอเรารักเขาได้อย่างที่ไม่มีเงื่อนไขก็แปลว่าคือในเรื่องของความแตกต่างเนาะสิ่งที่เขาเป็นอาจจะแตกต่างจากเรายังไงก็ตามสุดท้ายก็คือ
อืม
เราก็คือยอมรับเขาได้ในแบบที่เขาเป็นแล้วก็คือมองหาข้อดีเนาะ มองหาคุณค่าหรือสิ่งที่เขาเขาเอ่อจะเป็นศักยภาพที่ดีเนาะแล้วก็ชื่นชมซึ่งกันและกันพี่รู้สึกว่าการที่เราให้กำลังใจเสริมแรงกันไปประคับประคองกันไปอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็ใช้ความจริงใจ
อืม
พวกนี้ค่ะที่พี่รู้สึกว่ามันจะช่วยให้
อืม
เอ่อ มันจะช่วยค่อยๆก่อร่างความสัมพันธ์แบบนี้ขึ้นมาโดยที่อย่างที่บอกที่บีบอกคือภารกิจหนึ่งมันมีภารกิจร่วมกันเนาะ แล้วมันก็จะมีเรื่องของทุกคนมีเป้าหมายเดียวกัน
อืม
แล้วก็คือเข้าใจเป้าหมายเดียวกันเห็นภาพเดียวกันเพราะฉะนั้นก่อนจะไปถึงตรงนั้นพี่รู้สึกว่ามันต้องมีเรื่องของกระบวนการขั้นตอนการสื่อสาร
อืม
การพูดคุยการทำความเข้าใจค่ะแล้วก็เกิดการยอมรับ
อืม
ร่วมกันเป็นมติที่ร่วมกันเนาะ คือแม้ว่าเราจะไม่เห็นด้วยแต่ถ้าเราบอกว่าโอเคงั้นไม่เป็นไรคือยอมว่าเออเพื่อนมองว่าอย่างนี้น่าจะโอเคแล้วเราเชื่อถือเนาะเชื่อใจศรัทธาเนาะเราก็แค่ทำดูแล้วก็ลองดูว่ามันใช่ไม่ใช่ถ้าทำไปแล้วมันผิดพลาดก็อาจจะกลับมาทบทวนแล้วก็คือให้อภัยเนาะคือให้โอกาสกันที่เราจะอนุญาตให้เราผิดพลาดได้
อืม
แล้วสุดท้ายก็คือก็คือมันก็จะค่อยๆปรับกันไปแล้วก็คือปรับจูนแล้วก็หาวิธีการไปข้างหน้าค่ะพี่รู้สึกว่ามันมันมาสอดคล้องกับมุมมิติของการโค้ชประมาณนี้ค่ะ
อืม อืมอันนี้ก็งดงามมากจริงๆมันมีอันนึงด้วยเนอะที่ตอนแรกพี่เบนบอกว่าอย่างเวลาที่เราเห็น
อืม
เอ่อครอบครัวอย่างเงี้ยในในแง่ของครอบครัวถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างตัวเราเงี้ยเราก็เห็นคุณแม่ในตัวเราด้วยแบบเนี้ยเราก็จะเห็นบ่อยๆนะว่าเวลาที่เวลาเราเริ่มทำงานด้วยกันพูดคุยเขาเรียกว่าพูดเริ่มพูดเป็นภาษาเดียวกันน่ะ มันมันจะเกิดเป็นทีมเนาะหรือหรือเราจะเห็นได้ว่าบางทีเนี่ยพอเราอยู่กับบอสคนหนึ่งเยอะๆอ่ะบางทีเราก็เริ่มจะพูดท่าทางเดียวกันกับบอสละ <laughs> อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือว่าบางครั้งมันจะมีความคล้ายคลึงกันนะคะของกลุ่มคนที่ทำงานร่วมกันอ่ะมันจะอาจจะมีประโยคที่ใช้ร่วมกันอ่าพูดอะไรคล้ายๆกัน character บางทีมันจะเริ่มเหมือนเหมือนกันตรงนี้แหละที่ที่หลวงปู่ท่านบอกว่ามันก็เลยเหมือนมันไม่หายไปไหนเนาะเหมือนยกตัวอย่างว่าพอเวลาเรามองดอกไม้เราก็ยังคงเห็นก้อนเมฆอะสะท้อนอยู่ในดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะ บางบ่อยครั้งที่เวลาเราเราทำงานร่วมกันหรือหรือบางทีพอเวลามันมันคลื่นมันปรับจูนกันได้เนี่ย มันก็จะเริ่มเนาะอ่ามีอะไรบางอย่างที่มันมันพูดแล้วมันคล้ายๆกันอย่างเงี้ยค่ะ character คล้ายๆเนี่ยเพราะฉะนั้นพอคนคนหนึ่งหายไปหรืออย่างถ้ามองในแง่ของพ่อแม่อย่างเงี้ยถ้าพ่อสมมติเสียลงหรือแม่เสียลงหรือแม้กระทั่งหลวงปู่เองก็ตามนะคะทุกวันนี้หลวงปู่ท่านไม่ได้อยู่แล้วเนาะ อ่าท่านท่านดับขันไปแล้วแต่ก็จะเห็นได้ว่าลูกศิษย์ของท่านเนี่ยก็มีส่วนสะท้อนของความเป็นหลวงปู่อยู่ในนั้นเราทุกคนที่รับรู้ธรรมะของท่านมาก็จะมีความเป็นหลวงปู่อยู่ในตัวเรา อันนี้แหละค่ะมันมันคือคำว่า เอออย่างอย่างคำว่า the cloud never die อย่างเงี้ยมันก็คือแบบเนี้ยมันไม่ได้มีอะไรที่ตายหรือดับไปเนาะแต่จริงๆแล้วมันคือการสืบเนื่อง
อืม ค่ะ
ความเป็นทีมบางครั้งมันก็เป็นเรื่องของการสืบเนื่องเหมือนกันอย่างเงี้ยมันก็จะมองมุมนี้ได้
อืม ค่ะก็จะเห็นอย่างเงี้ยค่ะว่าอย่างที่บอกก็คือมันพอฟังแล้วเหมือนกับว่าพอมันมีความสืบเนื่องสืบต่อเนาะแล้วคือ
อืม
ถ้าถ้าถ้าอย่างที่บอกคือพี่รู้สึกว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องของอย่างเป็นองค์กรหรืออะไรพวกนี้สมมติว่าในองค์กรนึงเรามี coaching เรามี culture อะไรบางอย่างหรือมีค่านิยม
อืมอ่าใช่ใช่
ที่ที่ที่ทำตัวเนี้ยค่ะแล้วมันถูกส่งมอบและทุกคนที่ทำอ่ะคือเข้าใจ culture นั้นนะคะสุดท้ายเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นมันไม่ว่าผู้ที่ก่อตั้งมาเริ่มต้นเป็นยังไงค่ะเขาจะอยู่หรือไม่อยู่แล้วก็ตามแต่แต่คนรุ่นหลังอะค่ะจะเข้าใจเจตนารมณ์ที่แท้จริงของมันและสามารถ
อืม
carry on คือสืบทอดมันต่อไปได้อย่างอย่างสมบูรณ์แบบเนาะ
อ่า โอ้ใช่
แล้วรู้สึกเป็นความมั่นคงยั่งยืนค่ะ
ใช่แล้วมันจะมาจากแก่นเดียวกันข้างในเนาะอันเนี้ยมันก็ถือว่าเป็นทีมเวิร์กได้ดีมากนะคะแล้วมันเป็นทีมที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเนาะ มันเรียกได้ว่ามันมันคือจุดร่วมกันนะโดยธรรมชาติอย่างเงี้ยเพราะเรามีตรงนี้ร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะอ่าฮะ
อันนี้ดีมากเลยค่ะอืมเห็นด้วยเลยอืม
ได้เลยค่ะ ค่ะ งั้นวันนี้ก็ต้องขอบคุณบีมากๆเลยนะคะที่ว่าได้มาแบ่งปันในมุมที่พี่รู้สึกว่ามันเป็นวันนี้เราอาจจะไม่ได้ยกพระสูตรอะไรพวกนี้มาเนาะเพราะพี่รู้สึกว่าโดยตัวของของเอ่อเนื้อหาของวันนี้ค่ะมันมีความลึกซึ้งมีความลุ่มลึกอยู่เนาะแล้วก็เชื่อว่าท่านที่เอ่อได้มีเรื่องของการเอ่อศึกษาหรือการปฏิบัติมาค่ะหรือว่ามีเรื่องของได้มีฝึกเรื่องของตัวทักษะเรื่องของการฟังหรืออะไรพวกนี้มาค่ะถ้าท่านท่านท่านน่าจะสัมผัสได้เนาะถึงแบบความอย่างที่ว่าก้อนเมฆในดอกไม้เนาะอ่าหรือว่าเวลาที่เราดื่มชาจากดอกไม้เนี่ยเราได้ดื่มก้อนเมฆนั้นด้วยอย่างไรเนาะถ้าเราได้เห็นภาพนี้ร่วมกันนะคะ
อืม อืม อืม
มันก็พี่ก็เชื่อว่าก็ก็เชื่อว่าแต่ละท่านน่าน่าจะน่าจะได้ซึมซับพลังงานดีๆที่วันนี้โค้ชบีนำมาฝากพวกเราเนาะค่ะ
อาใช่ถ้าเพิ่มอีกนิดนึงถ้าเชื่อมโยงกับมิติการภาวนาอันนี้มันก็เป็นวิถีของการภาวนาได้นะคะเราอาจจะลองไปฝึกมองทุกเช้าที่เราดื่มชาหรือกาแฟอย่างเงี้ยเราลองเห็นสิ่งที่มันอยู่ในชาในกาแฟของเราที่มันลึกไปกว่าภาพที่เราเห็น อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการภาวนาถึงความเป็นดั่งกันและกันได้ ถ้าฝึกมองแบบนี้มันก็จะเข้าใจคำว่าอนัตตานะคะได้ได้มากขึ้น
อืม
หลวงปู่บอกว่าเนี่ยแหละจริงๆแล้วมันคืออนันตลักษณะที่มันปรากฏอยู่ในทุกสิ่งมันคือสภาพของไตรลักษณ์อะค่ะธรรมของไตรลักษณ์ที่มันปรากฏอยู่ในในทุกๆสิ่งเลยในชีวิตเราจริงๆมันเป็นอย่างนั้น มันมีความเป็นดั่งกันและกันอยู่อันนี้สำหรับบีนะบีว่ามันงดงามมากครั้งแรกที่ได้ยินนี่แบบว้าว <laughs> อย่างนี้เลยอ่ะอ่าเนาะลองลองไปฝึก
วันนี้ก็ว้าวค่ะวันนี้ก็ว้าวเหมือนกันนะคะขอบคุณบีมากเลยที่ว่าถ่ายทอดได้งดงามนะคะอืมค่ะ
อืมขอบคุณค่ะพี่เบน
ค่ะ โอเค
ยินดีมากๆค่ะ
วันนี้ก็ต้องขออภัยทางผู้ชมอีกทีนะคะว่าวันนี้ไลฟ์เราก็จะผิดพลาดเดี๋ยวเราก็จะโพสต์หลังจากนี้อาจจะช้าสักนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรา
อืม
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ <laughs> ค่ะค่ะ
อ่าได้เลยค่ะพี่เบนยินดีมากๆค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะคะแล้วสวัสดีด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณผู้ชมนะคะทุกท่านสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย